เหตุเกิดจากงานถ่ายโฆษณาทำให้เราต้องลงวิ่งครั้งแรกในชีวิต จากคลิปก่อนหน้าที่เราได้บอกว่าเราได้ไปถ่ายโฆษณางาน
ของ
Thai Health Day Run ที่ชวนทุกคนมาวิ่ง อันนี้เราเอาช็อตของเรามาให้ดูกันนะคะ
คุณวิ่งยังไง วิ่งตอนเช้า
ในโฆษณาเราชวนคนมาวิ่ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาวิ่งด้วยค่ะ พอมาถึงเราก็มาดูroute การวิ่งนะคะ ว่าเราจะต้องวิ่งไปทางไหนบ้าง ทุกคนคนมางานวิ่งนี่เยอะมาก นี่เป็นครั้งแรกของเรานะคะ เราก็จะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ โดยปกติเราไม่ค่อยออกกำลังกายแล้วก็ไม่เคยวิ่งเลยค่ะระยะที่เราลงวิ่งนะคะ
ค่ะ
เราลงเป็น 5 กิโลค่ะ พอถึงเวลาปล่อยตัวก็วิ่งเลยจ้า
ค่ะ
ช่วงวิ่งแรก ๆ เราก็แบบสนุกกันวิ่งกันแล้วก็คุยกันนะคะ บันเทิงวิ่งไปขำไป พอวิ่งไปสักพักยังไม่ถึง1โลดูสภาพ คือแบบจะไม่ไหวแล้วจ้าแต่ฉันก็จะสู้ สู้สิวะอีหญิง พอพี่นกหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเท่านั้นละค่ะ พลังมาทำเป็นคึกอย่างน้อยก็ได้สร้างภาพว่าเราดูแบบมีความฟิตแข็งแรงนะคะ สักพักก็ไม่ไหวเดินเหมือนเดิมจ้ะ ใครจะแซงก็แซงไปก่อนเลยเด้อไปครึ่งทางนะคะ
พอผ่าน
เราก็มาจุดเช็คอินค่ะที่สะพานพระราม8นะคะ แล้วก็กลับมาวิ่งต่อแล้วเราก็วิ่งมาถึงเส้นชัยเวลาวิ่งทั้งหมด
และ เราใช้
57.28 วินาที ทุกคนคิดว่าเราทำเวลาเป็นยังไงบ้างเราแทบจะไม่ได้ซ้อมเลยเข้าใจผิดคิดว่างานมันเดือนธันวา
อันนี้ เพราะเข้า แต่อย่างน้อยเราก็ได้วิ่งจนจบ
จนได้เหรียญโอ้ยภูมิใจในตัวเองเตรียมใจไปว่าจะต้องโดนรถพยาบาลตามเก็บแน่นอน
ตอนแรก แต่ฉันก็วิ่งจนจบได้ อุ้ยเก่งว่ะ
บ๊ายบายงาน Thai Health Day Run ปีหน้าเจอกันใหม่นะคะ